ครับข้อที่ 12 นะครับ เมื่อรถหยุดกระทันหัน ผู้โดยสารจะคะมำไปข้างหน้า ปรากฏการณ์นี้เป็นไปตามกฎข้อใดของ นิวตันนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเรานั่งอยู่บนรถนะครับ โดยสารนะครับ สมมติว่า มีรถนะครับตรงนี้ เราขับไปขับไปนะครับ สมมติว่าเรานั่งอยู่บนรถโดยสารนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ รถมันก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว v ค่าหนึ่งนะครับ ทีนี้เมื่อรถเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว v ค่าหนึ่งนะครับ ตัวของคนเรานะครับที่อยู่บนรถ มันก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่เท่ากับความเร็วของรถนะครับ ทีนี้นะครับพอรถหยุดกระทันหันนะครับ ตรงรถของเรานะครับ หยุดนะครับ ทีนี้ความเร็วของคนนะครับของเรานะครับ ยังไม่หยุดนะครับ มันจะเคลื่อนที่ต่อไปนะครับ ทีนี้มันเลยทำให้คนคะมำไปข้างหน้านั่นเองนะครับ เพราะว่าคนของเรานะครับ ก็จะมีความเร็วค่าหนึ่งของมันอยู่นะครับ ตรงนี้ ความเร็วของคนไม่หยุดนะครับ เพราะว่าไม่มีแรงอะไรมากระทำกับคนนะครับ ซึ่งมันจะเป็นไปตามกฎข้อที่ 1 นะครับ ตรงนี้ ก็คือวัตถุจะคงสภาพอยู่นิ่งนะครับ หรือสภาพการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวในแนวตรงนะครับ นอกจากจะมีแรงรับ ซึ่งมีค่าไม่เป็นศูนย์กระทำต่อวัตถุนะครับ ก็คือคนนะครับที่อยู่ผู้โดยสารนะครับ ตรงนี้ มันมีความเร็วของมัน มันก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันไม่มีแรงอะไรมากระทำนะครับ ทีนี้รถหยุดคนก็เลยไปข้างหน้านะครับ ซึ่งเป็นไปตามกฎข้อที่ 1 ของนิวตันนะครับ ฉะนั้นข้อนี้เราจะตอบข้อที่ 1 ครับ